สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รถยนต์ไฟฟ้า EV กับรถใช้น้ำมันเบี้ยประกันรถยนต์ต่างกันหรือไม่
เรื่องของเบี้ยประกันรถยนต์นะครับถือเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เหล่าคนรักรถนิยมหาข้อมูลเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับรถยนต์คู่ใจของตัวเองบวกกับในปัจจุบันรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเป็นที่นิยมกันมากขึ้นด้วยครับ
ใช่ค่ะทำให้หลายคนสงสัยไปตามๆกันว่าการทำประกันรถยนต์ไฟฟ้า EV จะมีความแตกต่างจากรถใช้น้ำมันมากน้อยแค่ไหนค่าเบี้ยจะถูกกว่าหรือแพงกว่าคะ
โอเคครับ สมมุติว่าถ้าวันหนึ่งนะครับคุณต้องการเลือกใช้รถยนต์ไฟฟ้า EV ขึ้นมา จะได้มีข้อมูลไว้พิจารณาและเรา MrKumka จะรวบรวมรายละเอียดมาให้คุณแล้วในวิดีโอตัวนี้ครับ
รถยนต์ไฟฟ้า EV สามารถซื้อเบี้ยประกันรถยนต์ได้หรือไม่คะ
ด้วยความที่เป็นที่นิยมนะครับแล้วก็เติบโตอย่างมากในเรื่องของยอดขายสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า EV ในไทย จึงทำให้หลายคนครับหันมาสนใจและให้ความสนใจในการทำประกันรถยนต์ประเภทนี้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าเป็นปัจจัยหนึ่งในเรื่องของค่าใช้จ่ายของรถยนต์ ที่ต้องจ่ายคู่กันไปทุกๆปี หากจะถามว่ารถยนต์ไฟฟ้าสามารถทำประกันได้หรือไม่คำตอบคือได้แน่นอนครับ
อืม
แถมการทำประกันรถยนต์ EV นะครับก็เหมือนการทำประกันภัยรถยนต์ที่ใช้น้ำมันทั่วไปมีจุดประสงค์เดียวกัน คือการคุ้มครองรถยนต์จากอุบัติเหตุ หรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนั่นเองครับ
ช่วยยกตัวอย่างประกันรถยนต์ไฟฟ้า EV ให้เราดูได้ไหมคะ
โอเคครับ ในหัวข้อนี้นะครับเราจะยกตัวอย่างนะครับประกันภัยรถยนต์ชั้น 1 ประเภทของรถยนต์ไฟฟ้า EV ของวิริยะประกันภัยมาให้ดูกันครับภายใต้จุดเด่นที่ว่าความเป็นธรรมคือนโยบายเมื่อซื้อผ่าน MrKumka ก็จะยิ่งคุ้มกว่าครับโดยมีรายละเอียดคร่าวๆดังนี้นะครับเบี้ยประกันภัยนะครับซ่อมศูนย์ 26,000 บาทหรือจะเป็นซ่อมอู่ 24,000 บาทครับสำหรับความคุ้มครองรถยนต์ที่จะได้คุ้มครองการสูญหายไฟไหม้และโจรกรรมสูงสุดถึง 900,000 บาทครับ
แล้วการคำนวณของรถยนต์ไฟฟ้า EV มีเงื่อนไขพิเศษอะไรไหมคะ
โอเค เดี๋ยวเรามายกตัวอย่างดูนะครับ เบี้ยประกันรถยนต์ไฟฟ้าของยี่ห้อ MG ZS EV ครับ อายุรถยนต์นั้นคือ 1 ปีนะครับ เบี้ยประกันภัยและทุนประกันครับ จะขึ้นอยู่กับอายุรถยนต์เป็นสำคัญ หากรถยนต์มีอายุมากขึ้น เบี้ยประกันภัยรถยนต์อาจจะไม่ได้สูงไปกว่ากันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ในส่วนของทุนประกันครับ แน่นอนว่าจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับผม
ความแตกต่างระหว่างเบี้ยประกันรถยนต์ไฟฟ้า EV กับรถใช้น้ำมันแตกต่างกันอย่างไรคะ
หากจะถามนะครับในเรื่องของเบี้ยประกันภัยรถยนต์ระหว่างรถยนต์ไฟฟ้า EV กับรถยนต์ที่ใช้น้ำมันแล้วก็นะครับ ตามที่ยกตัวอย่างในหัวข้อที่แล้วเลยครับ การคำนวณเบี้ยรถยนต์ไฟฟ้า EV ของรถยนต์รุ่น MG ZS EV จะเห็นว่าเบี้ยประกันภัยนะครับและความคุ้มครองในด้านต่างๆ ไม่ได้แตกต่างกันเลยครับ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจด้วยครับ
อยากแนะนำอะไรก่อนที่จะซื้อประกันรถยนต์ไฟฟ้า EV ไหมคะ
ครับในการเลือกซื้อประกันภัยรถยนต์กับบริษัทต่างๆนะครับที่ต้องเช็คเบี้ยประกันและทุนประกันภัยเป็นสำคัญนะครับ เป็นเหตุผลว่าก่อนเลือกซื้อประกันภัยรถยนต์ทุกครั้งจำเป็นจะต้องไตร่ตรองและเช็คราคาประกันรถยนต์ให้ดีก่อนเสมอครับ
ในปัจจุบันมีประกันภัยรถยนต์ให้เลือกมากมาย เราจะเช็คได้อย่างไรคะ
โอเคครับ แน่นอนนะครับไม่ว่าคุณจะต้องการทำประกันรถยนต์ประเภทใดก็ตามนะครับอย่างเช่นรถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์ที่ใช้น้ำมันนะครับหรือรถยนต์ประเภทอื่นๆแต่ยังไม่รู้ว่าจะเลือกบริษัทไหนดีนะครับค่าเบี้ยเท่าไหร่ความคุ้มครองเป็นยังไงก็สามารถเข้ามาเช็คเบี้ยประกันภัยรถยนต์หรือเปรียบเทียบประกันภัยรถยนต์กับ MrKumka.com ได้เสมอครับเพียงเท่านี้คุณก็จะได้รับเบี้ยประกันและความคุ้มครองที่ถูกใจและคุ้มค่าอีกด้วยครับ